อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมทางการแพทย์ดีๆนะครับ ชื่อว่า Unbound Medicine นะครับ สร้างโดย Ucental เป็นโปรแกรมที่เสียเงินครับ แต่ว่าถ้าเราสามารถใช้ Account ของห้องสมุดคณะแพทย์จุฬาเนี่ย จะสามารถใช้โปรแกรมทั้งหมดนี้ได้นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ซึ่งโปรแกรมนี้จะมีทั้งใน iOS App แล้วก็ทั้งใน Android App นะครับ ถ้าใน iOS App เนี่ยก็จะสามารถลงได้ทั้งใน iPhone แล้วก็ iPad ด้วยครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมที่รวบรวม หนังสือทางการแพทย์ในไว้หลายเล่มนะครับ ทั้งคู่มือยา คู่มือฉุกเฉิน คู่มือการรักษาอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ รูปแบบเนี่ยจะคล้าย ๆ กับ Medscape เพียงแต่ว่าข้อมูลเนี่ยจะมาจากในหนังสือที่ อย่างเช่น Washington Manual of Therapeutics อะครับ ก็ ก็บรรจุอยู่ในโปรแกรมตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของฝั่ง Android ครับ ก็มีสามารถลงได้ ทั้งในมือถือแล้วก็ทั้งในแท็บเล็ตนะครับ เนี่ยครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมสูงมากเลยครับ แล้วก็เนี่ยรีวิวได้ สี่ ดาวครึ่งนะครับ รีวิวได้ สี่ห้า ดาว อืม อ่าทางนี้เนี่ยเราก็จะต้องก่อนอื่นที่จะใช้โปรแกรมตัวนี้ได้อย่างฟรีๆนะครับ เราต้องเข้าไปสมัคร Account ของ Unbound Medicine เนี่ย ผ่านทางเว็บไซต์ของห้องสมุดคณะแพทย์จุฬาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ เข้าไปที่ เว็บห้องสมุดคณะแพทย์จุฬานะครับ ล็อกอินก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราเลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะ เลื่อนลงมาที่บริเวณของนี่ครับ e-book and e-information นะครับ แล้วแล้วก็มาเลือกที่หัวข้อสุดท้ายเนี่ยครับ Unbound Medicine Ucental นะครับ Hot Good ด้วยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับที่ Unbound Medicine อ่า เราก็จะมาเจอหน้าจอ Home ของมัน นะครับ เนี่ยครับ ดูสิมีโปรแกรมที่รวบรวมเนี่ยห้า minute consult นะครับ อ่า Best Pocket Guide ตรวจร่างกาย อ่า คู่มงคู่มือยาอะไร คู่มือแลบอ่า แล้วก็นี่มี Washington ไหน อยู่ไหน เอ Washington มีนี่ครับ Washington Manual of Therapeutic นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้ผ่านโปรแกรมตัวเดียวเลยก็คือ Unbound Medicine อ่า อันนี้ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาสมัคร Account ของเราก่อนนะครับ คลิก Register ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ username password นะครับ username ก็อะไรก็ได้ครับ หก ตัวอักษร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยังได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้ไหม อ๋อ เอาไปแล้วนะครับ งั้นก็เป็น user name อ่ะ ได้ไหม อืม อ่ะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ อ่ะ อโนไทยก็ได้ครับ อ่ะ โอ้ อโนไทยได้ แล้วก็ password นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ทดลองเฉยๆนะครับ แล้วก็ confirm password อ่า first name นะครับ ก็ใส่ชื่อของท่าน จะชื่อจริงชื่อเล่นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียส แล้วก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้มันจะมีให้เลือก เอ่อ อาชีพของคุณนะครับ ก็ใส่อะไรก็ได้ครับ ไม่ ไม่ซีเรียสเหมือนกัน เนี่ยบอกเป็นนิสิตแพทย์ก็ได้ครับ ที่สำคัญต้องคลิกตรงนี้นะครับ I have read and accept the term of service นะครับ อืม จากนั้นก็กด continue ครับ อ่า พอ continue ปุ๊บ อ่า อันนี้มันก็จะเข้ามาที่ตัวว่าอันนี้เรียบร้อยแล้วหรือ register แล้วนะครับ จากนั้นมันก็จะเข้ามาที่หน้าจอคู่มือการแนะนำการลงโปรแกรมนะครับ ในทั้ง iOS Android แล้วก็ BlackBerry นะครับ อืม คือถ้าคือถึงจุดนี้คือว่าเราก็ต้องไปโหลดโปรแกรม Unbound Medicine นะครับ ผ่านทางอุปกรณ์มือถือของท่าน อย่างเช่นถ้าเกิดว่าใช้ iPad อยู่หรือ iPhone อยู่เนี่ย ก็ต้องเข้าที่ App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Unbound Medicine นะครับ แล้วก็เข้าไปโหลดตามปกติเลยนะครับ เนี่ย โหลดโปรแกรม Unbound Medicine เนี่ยลงเครื่องท่านให้เรียบร้อย ถ้าเป็น Android App เนี่ยก็ต้องเข้าทาง Google Play นะครับ แล้วก็ install Unbound Medicine ลงมือถือและแท็บเล็ตท่านให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ แล้วเดี๋ยวพอตอนถึงหน้าจอล็อกอินเนี่ย พอถึงหน้าจอล็อกอินเนี่ย ก็จะต้องเอา username กับ password ที่ท่านสมัครไปแล้วเนี่ยในเว็บเนี่ยเอาไปล็อกอินผ่านแอปที่อยู่ในมือถือของท่าน ก็จะสามารถเข้าใช้ทุกโปรแกรมได้อย่างเรียบร้อยดีครับ โอเค ขอบคุณครับ